ยินดีต้อนรับสู่ Auto Sphere ช่องที่รวมเอานวัตกรรม และถนนเข้าด้วยกันหากคุณคือคนที่หลงใหลในรถยนต์เทคโนโลยี และอนาคตของการขับขี่คุณมาถูกที่แล้ว วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกหนึ่งในรถ SUV ที่ทุกคนรอคอยมากที่สุดของปี Honda Control V ปี สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่นี้ ไม่ใช่เพียงการอัปเดตเล็กน้อย แต่เป็นก้าวกระโดดครั้งใหญ่ที่กำหนดนิยามใหม่ของ SUV ครอบครัวยุคใหม่ ที่ชาญฉลาดโฉบเฉี่ยว และมีประสิทธิภาพมากกว่าที่เคย เตรียมตัวให้พร้อมเพราะนี่คือทุกสิ่งที่คุณต้องรู้เกี่ยวกับ Honda Control V สองพันยี่สิบหก Honda Control V เป็นรถที่ขายดีที่สุดทั่วโลกมาอย่างยาวนาน ด้วยชื่อเสียงในด้านความทนทานความสะดวกสบาย และสมรรถนะที่ไว้ใจได้แต่กับรุ่นปี สองพันยี่สิบหก Honda ได้ยกระดับอีกขั้นด้วยเทคโนโลยีไฮบริดรุ่นใหม่ และดีไซน์ที่ล้ำสมัยเพื่อสร้างรถที่พร้อมสำหรับอนาคตอย่างแท้จริง สิ่งแรกที่คุณจะสังเกตเห็นคือดีไซน์ภายนอกที่สปอร์ตและหรูหรายิ่งขึ้น ตัวรถมีขนาดกว้างยาว และเตี้ยลงทำให้ดูแข็งแกร่ง และมั่นคงด้านหน้ามา พร้อมกระจังหน้าลายรังผึ้งใหม่สุดพรีเมียมไฟหน้าเลดดีไซน์เรียวยาวที่เชื่อมต่อกับฝากระโปรงหน้าอย่างลงตัวด้านข้างของรถดูสะอาดตาแต่ทรงพลังมาพร้อมล้ออัลลอยขนาด สิบเก้า นิ้วใหม่ และเส้นสายที่คมชัดส่วนด้านท้ายไฟท้ายรูปตัว L แบบเลดช่วยให้ Control V สองพันยี่สิบหก โดดเด่น และดูแพงขึ้นในทุกมุมมอง ไม่ใช่แค่สวยแต่ยังขับดีขึ้นด้วย Control V สองพันยี่สิบหก ใช้แพลตฟอร์มใหม่ที่แข็งแรงปลอดภัย และให้การขับขี่ที่นุ่มนวลยิ่งขึ้นระบบกันสะเทือนถูกปรับจูนใหม่ เพื่อให้ควบคุมได้ดีขึ้น และลดเสียงรบกวนในห้องโดยสารทำให้ทุกการเดินทางรู้สึกเงียบและสบาย เครื่องยนต์ก็ได้รับการอัปเกรดเช่นกันรุ่นพื้นฐาน จะมาพร้อมเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบสี่สูบให้กำลังราว หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า พร้อมเกียร์ ซี วี ที ที่ตอบสนองไหลลื่น ส่วนไฮไลท์ของรุ่นนี้คือระบบขับเคลื่อนไฮบริดรุ่นใหม่ล่าสุดผสานเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตร เอ ที เค ไอ เอ็น เอส โอ เอ็น ซี วาย ซี แอล อี เข้ากับมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ให้กำลังรวม สองร้อยสี่ แรงม้าและอัตราประหยัดน้ำมันเฉลี่ยกว่า สิบเจ็ด กิโลเมตรลิตร มีข่าวลือว่า Honda อาจเปิดตัวรุ่น Plug-in Hybrid ด้วย ซึ่งจะสามารถขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าเพียงอย่างเดียว ได้ถึง ห้าสิบ กิโลเมตร เหมาะสำหรับคนเมืองที่ต้องการรถรักโลกแต่ยังคงความสะดวกในการเดินทางระยะไกล ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อยังคงมีให้เลือก พร้อมระบบกระจายแรงบิดอัจฉริยะเพิ่มความมั่นใจ ในทุกสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นทางลื่นหรือเส้นทางภูเขา เปิดประตูเข้ามาในห้องโดยสารคุณจะพบกับการออกแบบใหม่ หมดจดที่เรียบง่าย แต่หรูหราแผงคอนโซลแนวนอน เพิ่มความรู้สึกกว้าง และโปร่งวัสดุคุณภาพสูงตกแต่ง ด้วยอลูมิเนียม และตะเข็บเย็บละเอียด ให้ความรู้สึกพรีเมียมทุกสัมผัส เปิดประตูเข้ามาในห้องโดยสารคุณจะพบกับการออกแบบใหม่ หมดจดที่เรียบง่าย แต่หรูหราแผงคอนโซลแนวนอน เพิ่มความรู้สึกกว้าง และโปร่งวัสดุคุณภาพสูงตกแต่ง ด้วยอลูมิเนียม และตะเข็บเย็บละเอียด ให้ความรู้สึกพรีเมียมทุกสัมผัส ตรงกลางติดตั้งหน้าจอสัมผัส ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายใต้ จอมีปุ่มควบคุมระบบปรับอากาศแบบหมุนใช้งานง่าย และสะดวกหน้าปัดดิจิทัลปรับแต่งได้ตามต้องการแสดงข้อมูลการขับขี่ และระบบไฮบริดอย่างชัดเจน ห้องโดยสารกว้างขึ้นเบาะหลังเอนได้และพับราบเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของได้มากขึ้นเบาะหน้าระบายอากาศ และหลังคาพาโนรามาเพิ่มความหรูหรา และความสะดวกสบายให้กับผู้โดยสารทุกคน ทางด้านเทคโนโลยี Honda จัดเต็ม ด้วยระบบความปลอดภัย Honda Sensing สามร้อยหกสิบ รุ่นใหม่ล่าสุดครอบคลุมทั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบเตือนจุดอับสายตาระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ และกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศารวมถึงระบบช่วยขับในสภาพจราจรติดขัด ฟีเจอร์ใหม่ Smart Key ผ่านสมาร์ทโฟน ช่วยให้คุณล็อกปลดล็อกและสตาร์ทรถได้ผ่านแอป HondaLink มีแท่นชาร์จไร้สายช่อง ยู เอส บี ซี หลายตำแหน่ง และอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ โอ ที เอ เพื่อให้รถคุณล้ำหน้าเสมอ สำหรับคนรักเสียงเพลง Honda Control V สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบเสียง Bose ระดับพรีเมียมให้เสียงใส และสมจริงรอบทิศทาง ภายในรถยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น โดยใช้วัสดุรีไซเคิลและพลาสติกชีวภาพในหลายจุดสอดคล้องกับเป้าหมายของ Honda ที่จะเป็นบริษัทปลอดคาร์บอนภายในปี สองพันห้าสิบ สมรรถนะการขับขี่นั้นยอดเยี่ยมพอๆกับดีไซน์ พวงมาลัยตอบสนองแม่นยำการทรงตัวดีเยี่ยม และระบบไฮบริดให้แรงบิดทันใจ พร้อมความเงียบในโหมดไฟฟ้าไม่ว่าคุณจะขับในเมือง หรือทางไกล Control V ใหม่ ให้ความรู้สึกมั่นคง และนุ่มนวลตลอดเวลา ราคายังไม่เปิดเผยอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่ารุ่นเริ่มต้นจะอยู่ราว หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านบาท และรุ่นท็อปไฮบริดอาจแต่ หนึ่งจุดห้า ล้านบาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับคุณภาพ และเทคโนโลยีที่ได้รับ โดยรวมแล้ว Honda Control V สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่รถ เอส ยู วี ครอบครัวทั่วไป แต่มันคือสัญลักษณ์ของวิวัฒนาการของ Honda ที่รวมความประหยัดความล้ำสมัย และความหรูหราเข้าไว้ในคันเดียว หากคุณกำลังมองหารถ เอส ยู วี ที่ผสมผสานความลงตัวระหว่างเทคโนโลยี สมรรถนะ และความสบายใจในการขับขี่ Honda Control V สองพันยี่สิบหก คือคำตอบของคุณอย่างแท้จริง ขอบคุณที่รับชม Auto Sphere ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดข่าวสารรถยนต์รุ่นใหม่ๆ จากเราแล้วพบกันใหม่ ในตอนต่อไปขอให้ทุกการเดินทางของคุณเต็มไปด้วยความสุข และความหลงใหลในถนนสายนี้